ผมก็มานั่งพิจารณาในการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าอยู่ว่ามุ้งจีบพัง หมาทำพัง แมวที่บ้านทำพัง นี่ นะครับ กันได้ยันขโมย มุ้งจีบนิรภัยล็อกได้ด้วย กันได้ยันขโมย นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะลูกค้ามีลูกไม่ได้ไปไหน ลูกเล่นอยู่โซฟาข้างล่างข้างล่างบ้านเราทำงานอยู่ห้องบนนะฮะเราก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ เดี๋ยวแบบมีคนย่องย่องมองมองนะฮะบ้านบางคนก็อาจจะแบบเป็นบ้านโครงการอาจจะเก่าแล้วก็มีแบบความปลอดภัยจะน้อย นะฮะ แต่ต้องเปิดหน้าต่างเปิดพัดลมนะฮะบางทีอ่ะถ้าเปิดทุกช่องมันก็ได้ลมดีนะนี่ เอานี้ไป นี่ครับ นี่ ล็อกได้ด้วยนะครับนี่ นะครับผมปลอดภัยสำหรับเด็กๆและลมผ่านได้ดีด้วยนะครับผมนี่แข็งแรงนี่ฮะ แรงกว่านี้ได้ไหมไม่ได้